สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ นำเชียร์พารวยจะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทางเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะของ พ่อแสวงครับผมครับ พ่อแสวง ครับงวดวันที่ 21 ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะเลขพ่อก็ ถือว่าเลขวิ่งเดินดีเด้อครับผมเลขวิ่งเลขเด่นของพ่อครับผม เพิ่นก็มี 8 9 0 1เนาะพี่น้องเนาะตัวเด่นตัวประกบของเพิ่นครับ ก็ถือว่าพอดึงออกมาก็คือมี 8 กับ 9 ครับคือติด 8 แล้วก็ติด 0เนาะพี่น้องเนาะเลขของเพิ่นตัวเด่น ถือว่าเดินดีเด้อครับผมเลขเด่นของพ่อนี่หลุดยากครับพี่น้องเนาะครับ เอามาตามกันต่อครับผม 24 เมษายนครับพี่น้องเนาะตามให้พี่น้อง FC แนวทางของพ่อแสวงครับผม ครับลาวพัฒนา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อแสวงเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ไปรับชมรับฟังเลขลาวพัฒนาพ่อแสวงกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อแสวงครับผม
ครับ ครับผม
ครับ เอาพ่อ อัน มาอ่านกรุงเทพหรือเปล่าครับผมโอ้มานครปฐมหรือเปล่า
ครับผมฮอด ลงมาบางเที่ยงฮอดบางเที่ยง
โอ้หอดวันเที่ยง
ออกมาตี 5แล้ว
โอ้แล่นรถไวอยู่ครับผม
<laughs>
<laughs> แล่นรถไวอยู่ครับพ่อ
อย่ามันแดดอย่ามันแดดฮ้อนหลายก็เลยมาก่อน
แม่น
มาแล้วเช้า
ฮ้อนไรกับบ่เป็นทางเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย
ครับทั้งได้ตวนคนทั้งได้ตวนรถครับผม
โอ้ยฮ้อนแฮง
ครับ ครับพ่อเอาเดินทางปลอดภัยกันดีใจครับผมครับมาหอด หมองอยู่หมองเศร้าครับ
ฮอดแล้ว
ก็มาตามต่อครับพ่อเนาะลาวเลขเด่นเลขวิ่งเดินดีครับผม ครับลาวพัฒนา
สี่ตัวสี่ตัวเด่น
สี่ตัวเด่นเช่นเคยครับผม
7890
7 8 9 0
ครับ ครับชุดเด่นออกมาสองตัว7กับ 8
ครับผม 7 กับ 8ครับผม
ครับ ตัวประกบ2กับ3
ตัวประกบ2 กับ 3ครับพ่อ
72
จับคู่ 72ครับ
73
73
8 82
82ตัวเก่า
83
83ครับผม ครับสี่หางแล้ว
สี่หาง
มี กันบ่ครับผม
มีอยู่มีอยู่
ครับพ่อ
ตัวกัน จับวินกันแล้วตัวกันก็ได้
ตัวกันกับวินในนี่ครับ
วินให้นี่4 ตัว
78
ครับ 78
79
79
70ที่พอ
70
แล้วก็ วินหมดเลยป่ะครับผม89
วินหมดเลย
89 80ครับผม
ครับ90มีแค่นั้น
90
ตัวเด่น
ครับผม ตัวเด่นครับผม
ตัวเน้น72
72ครับผม
73
73
83
83ครับ
ครับตัวเด่นตัวมีแค่นั้น
ครับพ่อ
สิลองจับ3 ตัวบางอย่างนะจากเที่ยววะ
<laughs> เอาเลยครับผมครับ3ตัว
3 ตัว เอา772
772ครับผม
773
โอ้เบิ่นหนา773
ครับเอาลองมันจะ2กูก่อนงวดเลย
ครับผม
ลองมึงหามันเข่า
เพื่อมันเข่าเพื่อมันได้3ตัวนะพ่อเนาะ ครับ
ที่ตัวนี่
4ตัว
เลข เอา3 ตัว2 ชุดเท่านั้นแหละ
ครับผม นี่แหละครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขเด่นของพ่อยังได้กับ จักงวดละพ่อนี่ครับผม
12 งวดยังไม่หลุดเลย
12 งวดยังบ่หลุดเด้อครับพี่น้อง
เลขส้น2 ตัวเนี่ย
ครับ7กับ8เนี่ยพ่อ
ครับ7 กับ 8ตอนเน้น7อะ
ครับ ครับ
เน้น7บนล่างอะ
เน้น7เด้อครับพี่น้องเน้น
กันรูด7รถ
รูด7ครับผม
บนล่าง
ครับนี่แหละครับพี่น้องเนาะ เลขพ่อแสวงนี่ครับ โดดเด่นทั้งไทยทั้งลาวเด้อครับผมเด็กเด่นของพ่อนี่ครับ จังใดก็ ลาวเดี๋ยวอีกจักมือเนาะพ่อเนาะที่พ่อจะว่านัดไว้ครับผม ถึงมานำเสนอ
มื้อตอนเย็นอะไรตอนเย็นมื้อ
ครับผม
ประมาณทุ่มนี่ละทุ่ม
มือ
2 ทุ่มที่ละ
ครับพ่อครับ เอาก็ รอรับชมรับฟังเด้อครับพี่น้องบ่ว่าจะรัฐบาลไทยแล้วก็ เด็กลาวของพ่อก็ถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะครับ
เอา7 กับ 8ไปจับกับเจ้าอื่นก็ได้
ครับผม7 กับ8ไปจับกับตัวเด่นของสำนักอื่นที่นำเชื่อผ้าด้วยครับผม
เพื่อ สำนักอื่น ครับที่ว่าเพิ่นเดินดีอ่ะ
ครับผมที่เคยชนกันเนาะพ่อเนาะลองไปปฏิปต่อกัน
ครับครับ
ครับ
ลองเบิ่ง
ครับ
อันตัวใดสนก็ใส่รถ <laughs>
ครับผม งวดว่หันพ่อก็ได้8 9แล้วก็01เนาะครับผม
ครับ
ครับมาทั้ง8ทั้ง0ครับ เอาก็เดี๋ยวพี่น้อง FC ก็ลองปฏิปต่อคือพอว่าได้ครับผมครับ ว่าจะไปจับกับตัวใดกับสำนักใดเนาะพี่น้องเนาะอย่างเช่นงวดว่างหันปู้ขุนเพิ่นก็ได้
ได้สองเนาะ
5กับ2ครับผม
5 กับ 2
ครับก็มี2อยู่ครับเข้ามาประกบกับ8พออยู่ครับเอาเบิ้งหลายๆอาจารย์ครับผมพี่น้อง FC ครับ
นั่นแหละบอกเพิ่น
ครับเอาลูกก็สิรบกวนเวลาพักผ่อนพอสักนิดเด้อครับผม
ครับ
ครับขอบพระคุณพ่อแสวงครับผมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับผมนี่ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะตามมาให้พี่น้อง FC ที่เป็นแฟนคลับของพ่อแสวงครับผมที่ก็ติดพอโดยเฉพาะเลขเด่นเด้อครับผมครับเอางวดนี้พ่อก็ให้ตัวเด่นคือ7890นะพี่น้องเนาะเลขพอจะเลี่ยงกันทั้งสี่แหละครับผมแต่ว่าก็บ่พลาดครับพี่น้องเนาะวิ่งบนล่าง7กับ8ครับผมเพื่อนให้รูด7ได้เลยครับผมถ้าจะมักรูดครับตัวประกบ2กับ3ครับประกบคู่มากก็จะมี72 73นี่ตัวเน้นเลยได้อครับพี่น้องสำหรับลาวพัฒนางวดวันที่24นี่ครับผมแล้วก็83อีกตัวหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะส่วนตัวกันกันก็จะมี82 78 79 70 89 80เนี่ยไอชุดนี้คือชุดที่เป็นเลขวิ่นกันระหว่างเลขเด่นของพอได้ครับผมครับเอางวดนี้พอกับมีแถมให้พิเศษ3ตัวได้ครับผมเบิ้ลหนาเนาะพี่น้องเนาะ772 773ครับผมเอาพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโศกเสี่ยงดวงครับผมลาวพัฒนางวดวันที่24 เมษายน 66ครับผมสำหรับคลิปนี้นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ